เนี่ยโรงรถผมเปิดเช่าโรงรถละเฮ้ยอันนี้โรงรถผมนะเนี่ยเนี่ยไอ้โรงส้มๆเนี่ยของผมนะผมจองผมจองไม่รู้อะแต่ผมจองใครจะจองก็ไม่รู้แต่ผมจอง
ได้ได้ กูเปิดห้องเช่าตรงเนี้ย แบบ roleplay อะตรงเนี้ยห้องเช่าเอ้ยมีท่อระบายน้ำเลยดีกว่า
ผมเปิดโรงรถ
เหี้ยเดี๋ยวเวลาเป็นนินจาเต่า เฮ้ยไมเคิลขอเพลงหน่อย
อ้านี่ วิ่ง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 
เฮ้ย
วิ่งเอาตัวรอด
เนี่ย
เฮ้ย
อืมโอเค
โอ้ยกล้วย
ครับ
ใครมีปัญหาเรื่องรถมาหาผมได้
ครับผม
มีโจรอยู่ข้างหลังมันเล่นกล้วยตายไปแล้ว
สวัสดี
พี่ผมลื่นกล้วยพี่
นี่ก็อยู่ตรงนี้นะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเป็น homeless ดีกว่ากูเป็น homeless ดีกว่าไอ้เหี้ย
น่ากลัวปะ
รวยดิ
ร้านของอยู่นี่
นี่ผมได้บ้านละ นี่อันนี้เป็นบ้านบ้านบ้านที่ผมเลือกตอนแรกเป็นบ้านของผม ดีบ้านหลังนี้เลย ทางนี้เข้าได้ไหม
มันเข้าได้เหรอวะ
นี่ทางนี้
เอ้ากูก็นึกว่าอ๋อ มันเข้าไม่ได้หรอกแต่ว่ามันยิงได้ยิงแล้วทะลุอะ
โอ้ยเหี้ยของกาก
เลื่อนได้เลื่อนได้
เหี้ยของกากลบเลยกูลบเลย
เอ้ยไอ้แชมป์แชมป์ไม่ต้องห่วงหรอกขนาด
ไม่เป็นหรอกเขาเขาไม่มีใครเข้าหรอกขนาดบ้านผมยังผมยังไม่เข้าไม่กล้าเข้ามาใครเลยมันน่ากลัว
ต้องถือไป
อ่ะเปิดเปิดโอ้โอ้โหไอ้เหี้ยอ่ะมึงลบเลยนะมึงลบให้ไวเลยนะกูไม่อยากเปลี่ยน map วันนี้นะไม่อยากเปลี่ยนคอมด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ บอกชื่อดาวท่านเฮ้ย เฮ้ยกล่องนี่หว่า ของมาส่งแน่เลย เฮ้ยของมาส่งแน่เลย
เยอะ ข้ามาล้างแค้นท่านท่านอาจารย์ <laughs> มันนี่เลย จะหนีไปไหน เหี้ยหนีไปไหนวะจ้า
ไอ้สัตว์อย่ามายุ่งกับบ้าน homeless ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันหนีไม่ได้
ไอ้พวกเหี้ยเลิก
หนีดีกว่า
พวกเหี้ยไปไปตีกันไกลๆสัตว์
ไม่ เทียนเทียนหลบเทียนเทียนหลบไปเทียนเทียน เอา
ไอ้เหี้ย
บริษัท
<laughs>
นี่ไงได้กูปาดาบแม่งไม่ได้
ไอ้เหี้ย
มันมันระเบิดกันอีกแล้วอะ
โอ้ยบ้านกู
มามาทุกคนอยู่กันในสงบสุขมาทักทายเพื่อนบ้านเฉยๆเนี่ยโอ้เนาะ
อี
ใครมาเอ้ย
มีการตั้ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตามมาหน้าร้านกัวได้ไงเนี่ยปัดโถเอ้ยพวกคนในบ้านพวกนี้นี่
เป็น homeless กูเป็น homeless
มาตั้งตรงนี้ทำไมเนี่ยฮะที่ส่วนบุคคล
ไอ้เหี้ย
ไอ้ ไปที่อื่น ได้เลยฮีโร่ออกลง
ใครเปิดใครใครเปิดบ้านผมก็ระวังหน่อยนะ เปิดตรงประตูรั้ว
โอ้คนอยู่ข้างถนนคนจะหิวแย่
ทางรถ
ไอ้
เลยเอานี่ไปครับผมให้ฟรี
เอ้ยไอ้เจ๊กไอ้ต้นกูไม่ต้องการความช่วยเหลือจากมึงไอ้เจ๊ก
แล้วมึงเล่นควยอะไรวะเนี่ย
แล้วทำอะไรหน้าร้านอ้วนเนี่ยหน้าร้านอ้วนเนี่ยปะโถเอ้ยกระจกแตกหมดแล้วปะโถ
โอ้ยไอ้เจ๊กไอ้จนพวกมึงมันก็แค่เจ๊กคนจีน
อะไร อ่าแตกแล้วเนี่ยกระจกแตกอีกแล้วเนี่ย ปัดโตลือทำเอียอะไรกันลือเนี่ย
อ่าคุณครับนะครับผมเลยครับคุณไม่สามารถทำแบบนี้ได้เพราะว่านี่มันคือทางเดินเท้าครับในกฎหมายพรบจราจรข้อที่แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยวรรคที่สองบรรทัดที่แปดนะครับเขาเขียนไว้ว่าห้ามผู้ใดทำการวางสิ่งของไว้บนทางเดินเท้าเป็นอันขาด
อ่า กูอยู่ก่อนกฎหมายมึงอีก
อืม
อยู่ก่อนกฎหมายอยู่ก่อนกฎหมายอยู่ก่อนกฎหมาย
กูอยู่ กูอยู่ก่อนไอ้เจ๊กนี่มันมาเปิดร้านอีก
แต่ว่าเขาทำถูกกฎหมายนะครับเขาทำถูกกฎหมายครับ
ไอ้เจ๊ก ไอ้จน
แต่ว่าเขาทำถูกกฎหมายผมไม่สามารถไปด่านะครับคุณซึ่งหน้าเจ้าหน้าที่เลยครับคุณแบบเอ้ยถูกกฎหมายครับถูกกฎหมายครับถูกกฎหมายครับ
โอ้ย
ทำไมตำรวจเถื่อนจังวะ
ไอ้พานช่วยกู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตำรวจแล้วมึงขอดูใบประกอบวิชาชีพมึงหน่อยนะมึงโชว์ใบประกอบวิชาชีพกูด้วย
หน่อยดิ ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ตำรวจจริง
ไอ้เหี้ยตำรวจอเมริกาแม่ง
ตำรวจจริงหาคนตำรวจ
อะไรเนี่ยไอ้ไอ้เอาเอ้ยวะเอ้ยลื่นรวยจังเลยอะทำไงให้รวยอย่างนี้ลื่นบ้างอะ
ให้ทำอะไรอ่ะ
ไอ้นี่มันคืองานศิลปะงานศิลปะ
เอ้ยเอาว่ะ
โอ้โห
ขอถ่ายรูปได้ไหมอะมันโอ้มันสวยมากเลยอะ
ขั้นแรกมึงต้องเลิกเป็น
จริง
โอ้ยเหี้ย
คนจีนแล้วมึงต้องเลิกจนก่อนไอ้จน
เฮ้ยเสียสีเหรอเหยียดเหรอเหยียดเหรอ
ครับผม โอ้โอ้ my name is my name is my name is
คุณคุณครับคุณเหยียดครับ
Jason เอ้ยตัวกดน้ำกดฟรีนะ ว่าให้ลือกดฟรี
ไอ้เทนมากด
กดฟรีกดฟรีกดอีกรอบ
เทนเทนกดกดตู้กดน้ำให้หน่อย
หายคือ
ควายกระจอกว่ะเฮียเขาถูกควายเลย
ไอ้ควาย
นะครับ
ปกติทำงานอะไรมึงได้รถมากี่คันแล้วเนี่ยมึงเอารถมาจากไหนเนี่ย
เอาไอ้เหี้ย homeless ไงกูบอกกูขอทานจนกูรวยไงเหี้ย
มึงขอจากใครก่อน
ขอทานทั้งชีวิตจนรวยอ่ะ เปรมใจ
เอ้ยอย่าอย่าทำอย่าทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้อง
กูโทรหากันกูโทรหากรมกรมทรัพย์สินก่อนไอ้เหี้ยขอทานแค่นี้รวยไป
เอ้ยพี่พี่พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
ครับ
อะไรนะ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ เอ้ยพี่ครับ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 
ครับครับ
อะไรครับ
เฮ้ยพี่ทำอะไรครับเออมามาเยี่ยมบ้าน
อ๋อเปล่าเปล่าครับเปล่าครับ
ผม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 เอาของมาให้ติดตั้งให้รถผมได้ครับ
อ๋ออ๋อ
พอพอจะติดตั้งสิ่งนี้ให้รถผมได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผมมีมีคนเรียกผมครับเดี๋ยวผมมาครับ
อ้าวไม่มีไม่มี
อ๋อโอเคโอเคเสร็จแล้วบอกด้วยนะครับ
เขาไม่เขาเขาได้ครับได้ครับเขาโวยวายอะไรไหมครับ
โอ้สวัสดีครับ คุณคุณใครครับ
มาเด้มาเด้ไปไปพวกไอ้พวกเบี้ยวไปไปไกลบ้านกูไอ้พวกจน
คุณใครครับ บอกว่าอะไรนะครับ
ไอ้จน
คุณบอกว่าอะไร
เฮ้ย
คุณครับ
เดี๋ยวกูขอ
ตรงนี้ไม่เกะกะทางนะครับคุณไม่คุณไม่สามารถวางตรงนี้ได้นะครับมันเกะกะทางเข้าออกครับ
เดี๋ยวกูให้มึงห้าล้าน เดี๋ยว
เกะกะชิบหายเลยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูให้มึงห้าล้าน ทำให้เรื่องเงียบห้าล้านไป
สมมติเจ้าหน้าที่เหรอ ไปดีกว่า
เอาล่ะกูต้องจ้างทหารส่วนตัวสินะ
อืมใครปิดบ้านกูวะ เฮ้ย เชี่ยเอ้ย ลองยิงปืนหน่อยดีกว่า เฮ้ยเอ้ยไอ้กล่องเมื่อกี้น่ายิงดีเว้ยหายไปไหนอะ <laughs> พี่ไปไหนอะพี่ เอ้าหายเฮ้ยไอ้กล่องเชี่ยนั่นหาย
เอาล่ะทหารทหารส่งตัวไปจะไอ
กล่องหายไปแล้ว
ท่านอาจารย์ข้ากลับมาแล้วเอาละ
อย่าอย่าทำข้าเลย ข้าขอโทษ อ้า
หันตัวมานี่
ข้าขอโทษข้าขอโทษไอ้จิ๊ก
ไปไหนวะ บ้านมันเก็บเหี้ยอะไรไปเยอะแยะวะไอ้เหี้ยมันเตรียมป้อมแล้วกูหนีก่อนดีกว่า อย่างน้อยกูขโมยไปได้สองบาทเมื่อกี้
ไอ้จิ๊ก เมื่อกี้มึงทำอะไร
เอาละบา
ไอ้เจ๊ก
เอาละบาโว ระเบิดฐานมันภายในสามสองหนึ่ง
อย่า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  โอ้ย
โอ้
บ้านกูพัง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยคอลเลก
เฮ้ย บ้านกูยังอยู่
ไอ้คอลเลคชันสปอร์ตของลือเป็นไร
คอลเลกชั่น โอ้ยแม่งก็แค่ซากรถ
เอ้ยมาเนี่ยมึงเอาดาบดาบกูมามาโกโจมานี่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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้โทษโทษโทษผิดอันผิดอันผิดอัน
โอ้ยไม่ไม่เจอเลย
ไปเลยกอง ไปเลยกองกำลังส่วนตัว
สัตว์ อะไรวะน่ะ อ่าอ่าฝากไว้ก่อนเถอะอ่าทั้งภายนอกและภายใน
เอากระจกจริงเลย
เออ
ไฟแค้นน่ะ
เออหัว หัวขอหัวขอหลบ
คือบันได
หัวขอหลบด้วย
มานี่มานี่ตามมาตามมาลงมาลงมา
สร้างตัวใหญ่จนหัวขอหลบด้วย
ทางนี้ ไปนี่มีลิฟต์อยู่ไปที่ลิฟต์แล้ว ทางเดียวที่หนีจะหนีรอดจากไอ้พวกบ้าพวกนี้ อย่าไว้ใจใครจำกูไว้
ไอ้เชี่ยแม่งมีคนเล่นระเบิดไอ้เหี้ย
จำกูไว้ฟังนะบิ๊กชิล
ไอ้เชี่ยมันกำลังมาตรงนี้
อย่าไว้ใจใคร
อย่าไว้ใจใคร รวมถึง
เดี๋ยวก่อนนะ
กูบอกแล้วไงว่าอย่าไว้ใจใคร
เราอย่าไว้ใจใคร ยังจะพูดเลย
อย่าไว้ใจใครที่มาไอ้ เชื่อไม่ลูกน้องไอ้พวกรัฐไอ้พวกทางทางการมันบุกแล้วมันรู้รู้บ้านแล้วใครยา เอาละมีทางนี้ท่านท่อน้ำอยู่แต่ต้องระวัง
โคตรเลสิตเลย
Skibidi Toilet เฮ้ย มาถึงที่เดี๋ยวมามามอบเหรอ เชี่ยเชี่ยเจ๊วะอืม ไม่นะไม่นะสมชาย
ว่าจะเอา ว่า
สมชายตายไปเห็นไหมเนี่ยลูกจ้างคนเดียวของกูเนี่ยที่มันซ่อนในตู้อะ
ว่าจะเอา
ไว้คอยหลอกคนที่มากดน้ำอะมันตายแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยได้ชดใช้ยังไงอะเอาเหี้ยกูตายด้วยเลย